สวัสดีค่ะ ไหนอาการ
สวัสดีค่ะ
รู้ความรู้สึกเป็นยังไงคะ มาสวนสัตว์ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ดีไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> มาสวนสัตว์ค่ะ
โอเคค่ะ
จะมาสวนสัตว์ใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปนั่งรถรางเนาะ
นั่งรถมา
หรือยังไง
ไม่มี driver's license
อ๋อ เราจะเป็น driver นี่นะคะ จะมาสวนสัตว์
ใส่คันไหนก็ได้ใช่ไหม
เนี่ยคันเนี้ยนะ
คันนี้ก็ได้มา ไม่นั่งคันนั่งไหนก่อน
มันออกยาก ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้มาม่าค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพร้อมไหมคะ คนขับ หนูเป็นคนนำเที่ยวนะ
มาม่าขับออกก่อน เพราะว่าเดียออกแบบสถานีไม่เป็นเท่าไหร่
มาขับก่อนนะ มาม่าขึ้นมานั่งเลย มา
เอาขึ้นนั่ง
มันจะมองกล้องหรอก
ไปแล้วไปแล้วเลยถึงมองกล้องมองกล้องมองกล้องบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดียน่า เดียน่าทางนี้ค่ะ
แม่จ๋า
ปิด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 
ปิดปิดปิด
แม่จ๋ามองกล้องลูกมองกล้องลูก
หนึ่งสองสาม ปิดปิดปิด
อ่า
ใช่ไปขึ้นไปก่อนเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้มาไหนกันคะ
ฮัลโหลจับดีๆนะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ค่ะเอามา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล้
เย น้องจิ๋วอยู่ข้างหลัง
น้องจิ๋วอยู่ข้างหลังเลยน้องจิ๋วอยู่ข้างหลังเดียน่าเดียน่า
เดียน่า เดียน่าทางนี้ค่ะเอ้ย
เดียน่าค่ะไหนเดียน่า เดียน่า
นี่นั่งข้างหลัง น้อง
นี่
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋
จะเอ๋จะเอ๋
เออน้องมาเที่ยวสวนสัตว์นะมามาหาน้องกวาง
นี่นั่งมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ
จับดีๆนะ ข้างหน้ามันจะขรุขระขรุขระ มันจะขรุขระนะ ตึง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 นะ
โอ้ย
เอาว่า บอกไว้ได้อยู่
ไว้ก่อนตึงตึงตึง
มาจับดีอยู่ อันนี้ตัวมาจับดีอยู่
อันนู้นเยอะกว่ามา
อันนี้เยอะ
กวาง
นี่
กว่าทางนี้เยอะกว่าจับดีๆนะ
น้อย
เออ
โอ้ดูกวางนะมันคือแบบสามร้อยหกสิบ
โอ้ ยดู
เขาให้เราลงได้ใช่ไหม
อ่านาเดียจะกลับใช่ไหม
กวางเยอะเลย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  กวางเยอะเลย
เนาะกวางมันเป็นยังไง
อืมกวางเยอะเลยแม่
กวางมันเป็นแบบนี้นะ กวางมันเป็นแบบนี้นะ
นี่มาให้เดี๋ยวหน้านั่งตักอาม่าแล้วอีเชียถ่ายนี่
อืม
เออ
อยู่สิงโต
ไม่มานอน
นั่นนอนอยู่น่ะ
แต่มาม่าก็บอกให้
เห็นอยู่
ปะ
ทำไรน่ะ ขับรถหนีเหรอ สิงโตไม่มา
หาไม่ไปอ่ะ
รู้จักสิงโตไหม
สิงโต
สิงโตมาหาเดียน่าหน่อยสิงโต
โตเจ้าป่า
เนาะ เนาะเอ๊ะ จะเอ๊ะ
ยิ้มยิ้ม
มันจะยิ้มก็ไม่ยิ้ม
จะเอ๊ะ
มันจะยิ้มก็ไม่ยิ้ม
โตอยู่ในตัว
นอนไม่อิ่ม
ไปยังมีอีกหลายเสือ
เอ้า
อ่า
เว้ย
มันไม่ไป
ขับรถหนี
มา
เอาโดนทิ้ง
มาข้างหน้ารถเร็ว
คุยกัน
คุยกันก็คุยกัน
เขาคุยกัน
จีบกัน ลองลอง นี่ค่ะไหนแนะนำเสือสิงโตหน่อยค่ะ
โอ้สองตัวเลย
เสือสิงโต
ต่างกันยังไงคะ
ตัวผู้กับตัวเมียด้วยนี่
ตัวตัวผู้มันจะมีตัวอะไรตรงเนี้ย
มีตัวผู้กับตัวเมีย
แผงคอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตัวเมียไม่มีแค่นั้นแหละบ๊ายบาย
ตัวเมียไม่มีใช่ไหมคะ
ตัวผู้กับตัวเมียคู่กันเลย
จีบกัน โอ้ตัวผู้กับตัวเมีย ดูแผงคอ ส่วนอาม่านั่งอะไรรถจ้ะ
คุณตัวใหญ่มาก
ไม่รู้ท่าพิสดาร
นี่ตัวใหญ่นะ
ถ้าติ๋วเผลอตกฟุ้ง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  ล่ะ
มันไม่หันหน้ามาทางเราเลย หันหน้ามาทางโน้น หันหน้ามาแล้วตัวเมีย
โครง
ครั้งที่แล้วเราไม่เห็นสองตัวนี้เนาะนาเดียเนาะ
ใช่
เพิ่งเคยเห็นใกล้ๆ ตัวอะไรเดียน่า
เสือ
เดียน่ารู้จักไหม
นะเปิดให้หน่อย
เดียน่ารู้จักไหม
เปิดแบบฟึ้งนะ
เดียน่ารู้จักไหม
โหมันอยากมาหาเรามากเลยนั่นน่ะ
มา ให้ให้ให้ป้าวาดถ่ายให้เรา
เพราะว่าหันมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่มองกล้องเลย
มันอยาก
เออเออให้มองแล้วมองแล้ว
ถามว่ามันอยากมาเล่นเหรอเปล่าอยากมากิน
หนึ่งสองสามโอ๊ย เดี๋ยวนะมัน
น้องไม่มองอะสิ
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
นี่เว้ยหลอกง่ายด้วยขนม
ไปเลยมันลงน้ำไปเลย ลงน้ำไปแล้วตัวนึง
เอานะมาเดินตวมเตรียม
หลายตัวนะ
ตวมเตรียม
เจ็ดแปดตัว
เต่าซูคาต้า
เยอะมาก
ไฮ
หายนี่คือสัตว์อะไรคะ
เต่า
เต่าพันธุ์อะไรคะ
เดินช้าเหมือนเต่า
ซูคาต้า
โอ้
ข้างในไม่มีตัวตัวตัว
ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย
กระดูกมันจะเป็น ทำไมมันจะมีตัว
ขนาดใหญ่สูงสุดอันดับสามของโลก
ทำไมมันจะมีตรงขาวๆตรงคอตรงเนี้ย
นั่นสิ
มันเห็นไหมใต้คออ่ะ
ไปไหนอะลูก
นาเดียไปก่อนนะ
นาเดีย
ไปไหนอะนั้น
ไปก่อนนะไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye
ไปไหนอะนั้นเดินไปไหนอะนั้น
จอดจอดจอด จอด
เป็นโครงการพานาเดียมาปล่อยสวนสัตว์
ปล่อยเต่าเขาเรียกปล่อยเต่า
ปล่อยเต่า
เพราะว่าปล่อยเต่า
เนี่ยปล่อยเต่า
ปล่อยเต่า
โครงการปล่อยเต่า
ปล่อยหมู
ใช่
ดาวกับอูฐ
เหรอ โอ้เป็นเสือดาวเหรอ
เสือดาวกระโอด มันเลยกลายพันธุ์
อ๋อมันเลยลายเป็นเสือดาวเหรอ
เนาะ
มันเลยกลายพันธุ์
ยีราฟเป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์กับ
ที่ให้
เสือดาวกับอูฐ
ชื่อวิทยาศาสตร์สำหรับยีราฟคือ ชื่อนี้เกิดขึ้นจากพฤติกรรมที่
ผสมระหว่างเสือดาวกับ
เสือดาวกับอูฐ
ไกลๆอ่ะยีราฟ
แล้วก็คอยาวเฉยเลยเนาะ
ตัวใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ดูน้อง น้องหลับ
ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้เราเห็นเราเลยเนี่ยไม่มาเนาะ
น้องหลับ
ตัวผู้เลยนะ